พอตรวจสอบเจตนาให้มาร่วมนะครับใช้เวลานะครับสักนิดนะการตรวจสอบ โอเค ครับได้เดี๋ยวได้นะครับเอา
ดีกว่า ผมพูดให้ฟังนะถ้าเกิดใจเห็น นะ ถ้ารู้ไว้หมดนะ แม้แต่ขนาดตอนนี้เนี่ย ต้องให้เคลียร์นะถ้าเป็นหัวไม่มา อย่านะ
วันเกิดเหตุนี้จะมีลูกน้องเขาคนหนึ่งก็พยายามทำผู้หญิงคนหนึ่งจะต่อยจะเตะทีนี้พวกเราก็ ไล่จะทำเขาก็วิ่งหนี หลังจากนั้นไปสรุปไปเขาก็เขียนเบอร์โทรให้เขาชื่อเขา เราบอกว่าเราไม่ยอมนะเขาก็กลับไปทีนี้เขาเอาคนมาอีกมาข่มขู่ไง มาข่มขู่ทีนี้ตอนนั้นวันนั้นน่ะคือป้าไม่อยู่ป้าไปโรงพยาบาลไปเช็คกลับมาบ้านก็บอกกลับเร็วนะตอนนี้ก็มีคนมีพวกนายทุนมีคนร้ายจะมาทำพวกเราเลยนะกลับมาไม่ทันเขาก็กลับไป แต่กลางคืนเขาก็มาอีก แต่ไม่รู้ใครต่อใครมาเราก็ไม่รู้ มาประมาณเป็นสิบเขาขน บล็อกขนทรายขนหินจะมาปิดประทางที่เราไปทำกิจกรรม แต่รู้สึกว่ามีจำนวนคนพลังคนเยอะเขาก็เลยขนกลับบ้าน
ตรงนั้นเข้าไปดำเนินการยังไงบ้าง
ดำเนินการคืออยากต้องการให้ดำเนินการเจ้าหน้าที่ทุกภาครัฐนะเนาะคือทำที่เราเคลมเราต้องการแค่นั้นเองส่วนของเขาก็ส่วนของเขาไปเรา ขอแค่ทางเดินไปที่กิจกรรมของเราแค่นั้น ทีนี้เขาจะปิดไปหมดเลยเราไม่ให้เราไปเลยจะให้แค่จักรยานผ่านมันไม่เป็นไปไม่ได้เราต้องมีสาเล้งเข้าไปเพราะเรือพวกเราก็อยู่แถวนั้น
อืม
ที่เขาไม่ให้ชาวบ้านเข้าไป ก่อกวนอยู่ในบริเวณนั้น
ก็คือส่วนใหญ่ชาวบ้านก็คือเห็นพ้องว่าขอแค่เส้นทางผ่าน
ใช่ถูกต้องใช่
ส่วนที่เขาอ้างเอกสารสิทธิ์ของเขาก็ให้เป็นเรื่องของเขาไป
ส่วน เขาก็เรื่องของเขาไปไอเราไม่เกี่ยวเราไม่สนใจหรอกเรื่องนั้นอ่ะเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแต่เราขอเพียง ระยะเส้นทางระยะกว้างที่ว่ารถไปทำกิจกรรมเดินไปได้